ด้วยความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการกู้ยืมเงินค่ะอาจารย์คะบอกว่ากรณีที่ผู้ค้ำนะฮะเสียชีวิตหรือว่ากลายเป็นคนพิการเนี่ย
ครับ
ในส่วนของผู้กู้ยืมเนี่ยจะต้องทำอย่างไรรวมถึงสัญญาการค้ำเนี่ยจะสิ้นสุดลงหรือไม่คะอาจารย์คะ
ครับเอ่อกรณีอย่างนี้นะครับ
ครับ
การกู้ยืมเงินคนที่เป็นผู้กู้เนี่ยเป็นหนี้ประธานอยู่แล้วนะฮะหมายถึงเขาต้องรับผิดชอบ
ค่ะ
ในจำนวนเงินกู้ ตามที่ตัวเองกู้ไว้ทุกบาททุกสตางค์นะครับแต่กรณีที่มีผู้ค้ำประกันเนี่ยก็บอกว่าก็เอาไว้ถ่วงดุลว่าถ้าเกิดกรณีผู้กู้
ค่ะ
ไม่มีตังค์เขาก็ไปบังคับกับผู้ค้ำถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่กรณีอย่างนี้เนี่ยเมื่อผู้ค้ำประกันเป็นคนพิการเนี่ยภาระมันก็ไปอยู่ที่ผู้ให้กู้ว่า
อืม
ถ้าไล่ถ้าในกรณีที่ผู้กู้ไม่สามารถจะชำระหนี้ได้เนี่ยเขาก็ต้องไปไล่จากผู้ค้ำประกันถูกไหมครับ
โอ้
แต่ถ้าผู้ค้ำกรณีพิการหรือเสียชีวิตอะไรไปก็
ค่ะ
อืมครับ
ภาระค้ำประกันก็จะหมดไปนะครับ
ทายาท
อืม
นะครับอ่าแต่ก็ตกมาที่ทายาทถูกไหมฮะอันนี้ก็ต้องไปไล่ไล่ยาวไปเลยเอาอย่างนี้ก่อนนะว่ากรณีผู้ค้ำประกันเกิดเป็นคนพิการนะครับ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าผู้กู้ไม่มีตังค์ เขาก็ต้องไปหาผู้ค้ำผู้ค้ำพิการก็ต้องดูผู้ค้ำมีญาติพี่น้องต่อหรือ
ค่ะ
โอ
เปล่าจะต้กไปเป็นลักษ
โอ้
โอ้ก็ไล่ต่อกันไป
ณะมรดกความนะครับ
ครับ
นะครับแต่กรณีอย่างนี้ผมอยากจะพูดชั้นเดียวว่ากรณีผู้ค้ำเป็นคนพิการเนี่ยเมื่อเขาไม่ไล่เขาไม่ใช้สิทธิ์จากผู้ค้ำแล้วเนี่ยเขาก็ต้องไล่จากผู้กู้เต็มๆก่อน
อืม
นะครับเพราะว่ากรณีอย่างนี้ผู้กู้ต้องรับสิทธิ์เป็นจำนวนหนี้นะฮะนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
โอ้ครับ
แต่สัญญาค้ำประกันไม่ได้บอกนะว่าเมื่อผู้ค้ำประกันเป็นคนพิการแล้วภาระหน้าที่ผู้ค้ำจะหมดไป
อ
อืม นะ
นะ
ื
ครับ
ครับไม่มีไม่มีกฎหมายยกเว้นนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับเกิดผู้ค้ำเป็นคนพิการแต่ผู้ค้ำมีเงินเป็นร้อยล้านขึ้นมา
ม ค่ะ
ครับ
เขาก็จะบังคับจากเงินที่ผู้ค้ำที่คนเป็นคนพิการหรือคน
โอ
ได้ตล้อดนะครับ
อืม
ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้นะครับ
ครับ
กรณีอย่างนี้ชัดเจนนะว่าภาระผูกพันของผู้กู้ยังต้องรับผิดชอบเต็มจำนวนอยู่เหมือนเดิม
ครับ นะฮะ
อืมเพราะฉะนั้นผู้กู้เองถ้าเกิดว่าผู้ค้ำเขาเกิดว่าเสียชีวิตไปหรือว่าเขาเป็นกะ
กะทันหัน
เป็น
อะไรแบบเนี้ย
กลายเป็นคนพิการก็อย่าไปใจร้ายกับเขานะฮะ
โอ้ นะ
อืมทิ้งภาระหนี้ให้เขานี่ไม่ได้นะอ๋อค่ะ
น่าเห็นใจนะ <laughs> มีคุณอานัทนะครับ สอบถามกรณีของการเล่นพนันในบ้านนะครับ ทีนี้บ้านหลังนั้นถือว่าเป็นสถานที่ที่ใช้ในการกระทำความผิดหรือเปล่าครับ แล้วก็ในกรณีแบบนี้เนี่ยศาลตัดสินให้ยึดบ้านได้ไหมฮะ
อืม
ลักษณะอย่างนี้
เคยมีไหมคะ
เออ เคยมีไหมฮะ <chuckles>
ครับท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ
อย่างนี้ครับ คือ คำถามนี้ว่าถ้าไปเล่นพนันในบ้านใครก็แล้วแต่
ครับ
ค่ะ
เจ้าบ้านก็ต้องรับผิดด้วย ทีนี้ก็จะต้องมีคนยอมรับผิดว่าผมนี่แหละเป็นเจ้าบ้าน
อืม
ครับ
นะครับคือผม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 ยกตัวอย่างนี้ครับ ในทุกๆครั้งที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับบ่อนการพนัน
ค่ะ
นะครับไปเล่นกันที่บ้านใครก็แล้วแต่
ครับ
ก็จะมีก็จะมีก็จะมีหนึ่งคนละว่ารับเลยเช่นบอกว่าผมนายเอเป็น
ค่ะ
อืม
เจ้าของบ้านก็คือเป็นเจ้าของบ้านที่อนุญาตให้เขามาเปิดเล่นกัน
อืม
ก็จะได้มีความผิดข้อศาลก็ลงโทษเสียค่าปรับไป
ครับ
ค่ะ
เรื่องเรื่องอื่นจะมายึดบ้งยึดบ้านเนี่ยไม่ได้ครับ
อ๋
นะฮะ
ไม่ได้
อ
นั่นไม่เกี่ยว
คือ คือคงไม่หนักขนาดนั้นนะฮะคุณอานัท
ครับครับ
นะครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะ อีกสักหนึ่งท่านนะครับ ท่านนายกท่านรองนะคุณนฤทธิ์นะครับ
ครับ
เห็นบอกกำลังไปขายบ้านใช่ไหมครับคุณจันทร์พร้อมที่ดินด้วยนะ
ค่ะ อ่า บอกว่าจะขายบ้านพร้อมกับที่ดินค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็จะมีคนซื้อแล้ว
ครับ
อืม
แต่คนที่จะซื้อเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอเอานสสามของเราเนี่ยไปเข้าธนาคาร
ครับ
เพื่อจะเอาเงินมาจ่ายค่าบ้านที่เราจะขาย ก็เลยมีคำถามว่าอย่างนี้เนี่ยเขามีสิทธิ์ทำได้เหรอคะ
อืม
อืม แล้วก็ทางคุณนฤทธิ์เองเนี่ยมีโอกาสที่จะถูกโกงหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
ครับกรณีอย่างนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับการที่จะเอาบ้านไปขายก็เป็นหน้าที่ต้องทำสัญญาจะซื้อจะขายก่อนนะครับ
ค่ะ
สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยมันจะบอกว่าในกรณีที่มัดจำบางส่วนนะครับคุณนฤทธิ์ได้รับมัดจำบางส่วนและที่เหลือจะไปโอนกรรมสิทธิ์กันณสำนักงานที่ดินณที่ตั้งของ
ครับ ครับ
ทรัพย์นั้นนะฮะครับกรณีอย่างนี้ถ้าเมื่อคุณนฤทธิ์มีที่มีที่ดินและบ้านอย่างเงี้ยรับมัดจำปั๊บเนี่ยทางทางคนซื้อก็จะเอาบ้านหลังเล็กเพื่อจะไปขอกู้เงินถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
กรณีการติดต่อกู้เงินเนี่ยก็คงไม่ได้บังคับให้เราต้องเอาบ้านเราไปไปไปกู้ทันทีก็อาจจะประสานงานกับแบงค์ว่ามาดูบ้านคุณนฤทธิ์พร้อมที่ดินนะครับ
ค่ะ
เท่าไหร่เดี๋ยวที่เหลือต้องไปโอนกันวันที่โอนกันมาติดที่ดินเมื่อ
อืม
อืม
ตกลงกันได้ปั๊บเนี่ยเช่นบ้านหลังนี้ล้านหนึ่ง
ครับ
คุณนฤทธิ์รับไปแล้วหนึ่งแสนถูกไหมฮะ
ค่ะ
วันวันโอนเนี่ยเหลือเก้าแสน วันโอนเหลือเก้าแสนเนี่ยคุณนฤทธิ์ก็ต้องทำอะไรครับเขาจะไปติดต่อกับธนาคารเองว่าเขาจะโอนบ้านหลังนี้โดยให้ธนาคารมาจ่ายเก้าแสนให้คุณนฤทธิ์ในวันโอน
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
ฉะนั้นเมื่อถึงวันโอนปั๊บ โฉนดยังเป็นของคุณนฤทธิ์อยู่
ครับ
โดยยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นถูกไหมฮะ
อืม
แต่การอาจจะเอาสำเนาโฉนด เอาไปขอเจรจากับแบงค์เพื่อกู้เงินมาซื้อคุณนฤทธิ์ที่เป็นเรื่องที่เขามีสิทธิ์ที่ทำได้นะครับ
โอ้ฮะ
แต่สุดท้ายวันโอนนะครับวัน
อ๋อค่ะ
ครับ
โอนเนี่ย แบงค์เอาเงินมาเก้าแสนให้คุณนฤทธิ์ คุณนฤทธิ์ก็ค่อยเซ็นโอนให้เขา
อืม
อืม
นะครับว่าวันนี้ได้รับเงินเก้าแสนก็รับมัดจำมาแล้วแสนหนึ่งถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับวันนี้คุณฤทธิ์ก็โอนบ้านให้เขาในกรณีเจ้าหน้าที่ที่ถามว่าโอนแล้วได้รับเงิน ค่าซื้อขายไหมคุณนฤทธิ์ก็ตอบ
อืม
ผมได้รับครบถ้วนแล้วครับ
ครับ
อืม
นะครับกรณีอย่างนี้เป็นสิทธิที่คุณนฤทธิ์จะได้ได้สิทธิในการดำเนินการแต่อย่าไปกลัวนะครับว่าเขาอาจจะขอสำเนาโฉนดไปเพื่อไปประกอบการขอเงินที่ธนาคารนะครับ
ครับ อ๋อฮะ
อย่างนี้ทำได้แต่ถ้าเขาบังคับให้บอกให้คุณนฤทธิ์
อืม
เซ็นโอนให้เขาเลยตั้งแต่ยังไม่ได้ตังค์เลยอย่างเงี้ยอย่างนี้อย่าไปทำนะครับ
ครับ
อืม
กรณีนี้ผมคิดว่าท่านอาจารย์เชิดชรในฐานะที่ผอ.กองกฎหมายอาคารสงเคราะห์เนี่ยน่าจะมีพฤติกรรมดีๆให้คุณฤทธิ์ทราบขอเชิญครับครับ
โอ้ ฮะ มีมุมมองนะครับ ครับ
ค่ะ
เสริมท่านนายกนรินท์พงศ์นิดเดียวครับ
ครับ
สำเนาโฉนดก็ดี สำเนาทะเบียนบ้านก็ดีเพื่อเราจะให้ไปในกรณีนี้นะครับก็กรุณาขีดแล้วก็เขียนว่าสำเนาฉบับนี้ใช้เพื่อการยื่น กู้เงิน
อ
อ๋อ
ธนาคาร
ืม
เขียนระบุไว้หน่อยนะฮะ
นะครับ เขียนระบุไว้นะครับหรือว่าสำเนาฉบับนี้มอบให้นายเชิดชอไปเพื่อดำเนินการยื่นกู้ธนาคาร
ครับ อืมครับ
อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาเอาไปทำก็จะหนึ่งเขาไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้
ครับ
อืม
สองถ้าไปทำการนี้แล้วไม่สำเร็จที่ท่านนายกเลยพูดสัญญาจะซื้อจะขายตัวนี้นะครับมันก็สิ้นสุดลงแค่นั้น
อ๋อ
หมายความว่า
อืม
นะฮะ
เอาไปเอาไปยื่นแล้วให้กับธนาคาร เพื่อจะเกิดผลอะไร
ครับ
ค่ะ
อันนี้ผมอธิบายขยายความต่อนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็หมายความว่าเราเป็นผู้ขายผู้จะขายเราจะขาย ที่ดิน ที่เป็นนสสามกพร้อมกับบ้าน
ครับผม
เรารับเงินมัดจำมาแล้วตามสัญญาจะซื้อจะขาย
อืม
นะผู้ซื้อจะต้องเป็นคนเอาสำเนาโฉนดที่ดินพร้อมกับทะเบียนบ้านอันนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ไปขอยื่นกู้เงินกับธนาคาร
อืม
ธนาคารเนี่ยเป็นคนจ่ายเงิน
ครับ
ธนาคารก็จะรับที่พร้อมกับบ้านอันนี้จำนองเป็นหลักประกันการกู้เงินของผู้ซื้อ
ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยถามว่าให้เข้าไปได้ไหมได้แต่ช่วยกรุณาระบุไปหน่อยว่า
อืม นะ ให้ชัดนะฮะ
สำเนาโฉนดตัวนี้ให้ไปทำอะไร
นะฮะ
ค่ะการแจ้งวัตถุประสงค์ในเอกสารนี้ก็ยัง
นะครับ
เออ
สำคัญนะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับเหมือนกับเราใช้สำเนาบัตรประชาชนนะครับจะสมัครงานหรือจะอะไรก็ตามก็ระบุให้ชัดเหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็กังวลนะ
นะครับ
ค่ะ
ครับไปทำธุรกรรมอะไรต่างๆก็จะได้สบายใจด้วยนะครับท้ายที่สุดนี้ครับ
แล้วเวลาเราเวลาเราเขียนไปแล้วเนี่ยนะครับสมมุติอย่างนี้ว่าคุณวิทยาคุณพิยดา
ฮะ ครับ
ค่ะ
สมมุติเราบอกว่ามอบให้นายเชิดชอไปเพื่อทำการยื่นกู้กับธนาคาร
อืมครับ
อย่าลืมกรุณาลงวันที่ที่ท่านได้เซ็นสำเนา
โอ้
โอ
อันนี้ก็สำคัญนะฮะ
้ ต้องลงลายมือชื่อของเราใช่ไหมคะ
ครับ
กำกับไว้ด้วย
แล้วก็วันที่ด้วยนะฮะ
แล้วก็ลงลงวันที่วันเวลานะ
อืม
ค่ะ
ครับเวลานั้นเนี่ยมันจะมันจะเป็นหลักฐานที่ยืนยัน
เป็นตัวมัดเลยนะฮะ
อื
นะครับในจุดประสงค์นั้นๆไปนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านด้วยท้ายที่สุดนี้ท่านนายกท่านรองมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ฟังไหมครับ
ม
ครับก็ฝากต่อเนื่องครับกรณีเมื่อกี้เป็นประโยชน์มากสำหรับท่านผู้ฟังนะครับ
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะขอสำเนาเอกสารอะไรก็ตาม ขอให้ระบุว่ารับรองสำเนาถูกต้องและก็บอกว่าสำเนาเอกสารดังกล่าวใช้เพื่อการอะไรเท่านั้นนะฮะ
ครับ อ๋อ
เช่นโอนรถก็รถยี่ห้ออะไรให้ใครไปไว้วันที่เท่าไหร่นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเอกสารทุกฉบับมองว่าถ้าเราไม่ลงว่าใช้เฉพาะกิจอะไรเนี่ยจะเป็นเอกสารที่อีกฝ่ายหนึ่งเอาไปทำประโยชน์และจะทำให้เราเสียหายได้ในอนาคตนะครับอันนี้ขอเรียนว่ากำกับเอกสารทุกฉบับพร้อมวันที่นะครับว่าเราใช้ในการอะไรครับผม
อืม ค่ะ
อืมนะฮะแหมต้องขอบพระคุณมากๆเลยสำคัญมากๆเลยนะครับกับสิ่งที่ทั้งสองท่านได้ฝากไว้นะครับวันพรุ่งนี้เราพบกันนะครับท่านนายกนรินท์พงษ์ท่านรองนายกเชิดชอครับ
ครับ
ครับผม
ยินดีครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะค
ขอบพระคุณครับคุณวิทยาครับ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
จากทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
เราพักกันอีกสักครู่หนึ่งแต่ว่าก่อนพักคุณแจนะมีขอความช่วยเหลือเข้ามาด้วยนะเนี่ย
เออ ถูกต้องค่ะแล้วก็ต้อง
นะครับ
ต้องบอกว่าเน้นย้ำนะที่ทั้งสองท่านฝากไป
โอ้
วันนี้เราได้
ครับ
เอ่อ ข้อมูลที่เรียกได้ว่าจะต้องย้ำเลยในเรื่องของการทำสัญญานั่นก็คือการ
ใช่ฮะ อืม หัวนี้สำคัญจริง
ลงชื่อนะ ลงวันที่ แล้วก็ใช้เพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ๆครับ ฝากกันนะฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือเวลากู้ยืมเงินน่ะจะเขียนตัวเลขไปอย่างเดียวไม่ได้นะ
อืม เออ
ต้องเขียนตัวอักษรในการกำกับด้วยนะว่าเท่าไหร่
ใช่ใช่โอ้นี่สำคัญนะ
อ่า
เออนะครับ ถือว่าวันนี้เนี่ยได้อะไรที่เพิ่มเติมนะครับทำให้เราได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการทำธุรกรรมการดำเนินเรื่องของเอกสารต่างๆเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ติดตามกันใหม่นะคะ ในช่วงของ
ใช่ครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางทนายมือค่ำหลังอาหารเย็นค่ะ
ใช่ ช่วงนี้ใกล้สามทุ่มแล้วนะฮะคุณผู้ฟังครับ เพราะว่าแน่นอนครับในการนมัสการพระพุทธรูปหยกเขียว ก็ทุกวันนะครับอย่างที่เรียนนะฮะตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มนี่ก็เหลืออีกประมาณสองนาทีแต่เข้าใจว่าบรรยากาศที่เซ็นทรัลเวิลด์น่าจะมีความคับคั่งนะฮะของพุทธศาสนิกชนด้วย
ค่ะ
ก็ยังย้ำกันแหละครับเพราะว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงเจ็ดกรกฎาคมนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับแวะไปร่วมนมัสการกันได้นะครับพระพุทธสันติธรรมเพื่อสันติภาพโลกหรือพระพุทธรูปหยกเขียวนะครับแกะสลักองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับประเมินค่าไม่ได้แกะสลักโดยช่างฝีมือชาวไทยนะครับก็ฝากกันไว้นะครับว่าปีนี้เป็นปีสำคัญพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีกับการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยฝากกันนะครับถึงเจ็ดกรกฎาคม
ค่ะ
สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ